สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เดินทางพี่น้อง ทางเขามาลำบากลำบากพี่น้องทางหน่อยๆนะครับมี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามเขามาหลาย นะครับว่าบ่าวเฒ่าบ่มาบ้านน้องเด็กให้โชคบ่นะครับ น้องเปรมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นชื่อว่าน้องเปรมนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ พามาบ้านน้องเพิ่นอีกนะครับมี เอฟ ซี เพิ่นก็ฝาก เงินมาให้น้องเพิ่นนำนะครับผมบ้านน้องกับท่านมีไฟหรือพี่น้องอยู่ในสวนยาง ในป่ายาง นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ แปดสี่หกนะครับสี่หกตรงๆนะครับมามื้อนี้ก็ให้เพิ่นละครับผู้เพิ่นอ่า พามาคือเก่าอึงครับเพิ่นสนิทกับ พ่อแม่น้องนะครับเพิ่นก็เข้ามานี่ประจำให้เพิ่นพามานะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามครับให้น้องย้ำให้โค้งสุดท้ายนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม กะ ขอบคุณแทนน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อกับผู้ใดที่ซอยเหลือน้องนะครับมื้อนี้เพิ่นก็ฝากเงินมาให้น้องนำนะครับ นะครับทางเข้าบ้านเพิ่นพุ่นนะครับอยู่ในป่ายาง ครับ ก็จะลำบากแน่เนาะครับเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าเด้อท่านผู้ชมเด้อน้องเพิ่นน่ะน้องเปรม นะครับเพิ่นบ่ค่อยเว้าดอกแต่ว่า เพิ่นก็อันนี้อยู่เนาะครับ ไปให้น้องเพิ่น เน้นให้ นะครับแต่ว่าน้องเพิ่นเขียนให้ตั้งแต่ต้องงวดแล้วครับ หางวดนี้ได้โชคดีน้ำน้องเพิ่นอีก นะครับผมเขาเขาเจ้างามงามพี่น้อง นะครับออกห่วงหมดแล้ว นี่แหละครับ ทางเขาวังเพิ่นอยู่นะครับพุ่นนะครับ เพิ่นอยู่ใน ป่ายาง นะครับ ไฟกับท่านในมีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าเพิ่นก็อยากได้โซลาร์เซลล์อยู่เอา หาโชคหาหมานนะครับ กันบ่นั้นเบ้าเท่าหาโชคหาหมานก็จะได้ซื้อมาให้น้องเพิ่น ครับผมหรือ เอฟ ซี ผู้ใดอยาก จะซอยเหลือนะครับอยากจะซอยเหลือน้องเพิ่น นะครับผม อยู่บ้านบ่ นี่ครับบ้านเพิ่นท่านผู้ชม นะครับเพิ่นอยู่ในป่ายางนี่แหละครับผมเพิ่นป่ายางเพิ่นหมดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ป่ายาง ไทบ้านเพิ่นบ่แม่นป่ายางเพิ่น นี่ครับเพิ่นอยู่นี่แหละ กับพ่อกับแม่เพิ่นนี่ครับ
บ้านน้องเพิ่นนะคะ
บ้านน้องเพิ่น นะครับเอา
ในป่ายาง
งวดที่แล้ว มาเบิ่งน้ำกัน นี่ครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเพิ่นให้มีสองเก้าเจ็ดแปดสี่หกห้าเก้าแปดเนาะครับ อ่าก็มาสี่หกอยู่ พุ่นน้องเพิ่นอยู่พุ่น พุ่นครับน้องเพิ่นอยู่พุ่น ม
มาพี่แล้ว
เพิ่นก็บ่ค่อยเว้าเนาะค่ะ
อ่า
หาพ่อหาแม่
อ๋อเพิ่นหาเพิ่นเลี้ยวหาพ่อหาแม่เพิ่นอยู่หุ่นบ่
อืม
กำลังขึ้นมาหรอมั้ง
กำลังขึ้นมา
ผมแบกกระสอบหญ้าอยู่ เอาไปแล้วไปแล้ว
โอ้น้องเพิ่นอยู่พุ่นท่านผู้ชม นะครับนี่แหละครับ อ่า
โอ้ยเด็กแม่เขากัน
พุ่นนะเพิ่นเกี่ยวหญ้า
โอ้เพิ่นไปเกี่ยวหญ้า โอ้
พุ่นนะแม่เพิ่นมาพุ่นแบกสอบหญ้ามา
<laughs> แบกสอบหญ้า
ท่านผู้ชมนี่แหละครับความเป็นอยู่ ของน้องเพิ่น
เพราะว่าผมก็เอาควายผมซื้อควายให้เพื่อนเลี้ยงให้
อ๋อ
อืม
อันนี้นี่ครับซื้อควายไม่เพิ่นเลี้ยงให้ติ
ครับ
อ่านี่ครับผม
จักโตควายจักโต
ควายผมสองตัวควายเพื่อนกับ
โอ้
อืม
สองตัว ตื้มกัน
นี่ เอา นะครับผู้ใดอยากซอยเหลือน้องเพิ่นนะครับติดต่อมาทั้งอื่นก็ได้เบอร์เบอร์โทรเบอร์ใดเบอร์โทรเจ้า
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์
ศูนย์สามสามสาม
ศูนย์สามสามสามอีกรอบหนึ่ง
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์
ครับ
ศูนย์สามสามสาม
อ่ะนี่ครับผมเพราะว่าเพิ่นจะสนิทกับพ่อกับแม่เพิ่นนะครับแต่ว่าเพิ่นก็อยากได้โซลาร์เซลล์อยู่พี่น้อง บ่าวถาว่าทาโชคดีกับบ่แน่นะครับ <laughs> เอาครับมาครับผม เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะไว้ใส่ไว้จ่ายแหละครับ
โอ้มื้อนี้ตัดผมรอแล้ว
แต่เอาที่จริงเพิ่นอยากให้ซื้อโซลาร์เซลล์มาให้น้องเพิ่น แต่ว่าบ่าวเฒ่านำเงินจำนวนนี้มาให้น้องเพิ่นนะครับหาจำเป็นเพิ่นอ
มาดีเอาเลยครับ มาดีเอาเร็ว
เอาสู้ครับเอา
ยากใส่ในเงิน
สู้ครับ
สู้ครับ
อ่ะ
เอาเร็ว
เอา
เอาเร็วไว้ซื้อไว้ซื้อขนม
สู้
สู้ครับ
เอา
ครับเร็ว
อันนี้ครับน้อง
สู้ครับเอาสู้ครับ
เอาเอาเงินเร็วเร็ว
สู้ครับแล้วจับเอาจับเอาสัน
จับเอา จับเอาจับ
อืม
<laughs> อ่ะ
เอา
เออเอาอืมเอานี่แหละครับอืม
ใส่ละตัวเขียนนะเอาเอาเอามันเอ็นดำมันดูตัวใดก่อน
อ่า
ตัวมักหนึ่งเออสีนี่ก็ได้นี่เวลาเฟม
อืม เอาสีนี่นี่ก็ได้
นี่นี่นี่
นี่
ตัวใดตัวใดตัวมักนั่นสีดู
นี่
ตัวได้ตัวมากนะมาสีเบิ่งนะ
ตัวมักซี่นะเอาสีให้เพิ่นนะ
สีเบิ่งนะ
นี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอห้าผู้ใดอยากซอยน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
สีเบิ่งนะ เออสีเบิ่งเนี่ยเนี่ยมันออก
เอาตัวใดมักตัวใดสีตัวไหนสีให้นะ
มากตัวใด
ที่เขียนไว้น่ะเร็วนี่นี่
ที่เขียนไว้นี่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 
อ่า อ่า เปรมเด้อท่านผู้ชมเด้อน้องจะเป็นคนบ่ค่อยเว้าดอกอืม
แล้วแล้วแล้วสี
อ่ะ
เพิ่นว่าจังไดนำบ่แม่
ฮะ
เพิ่นว่าจังไดบ่จ๊ะ
สีขึ้นบ่
มาอันนี้แล้วอันอันนั้น
เพิ่นอาจจะตื่นเด้อพี่น้องเนาะธรรมดาเพิ่นจะตื่นเพราะว่าเพิ่นบ่คุ้น
แม่น แต่ตอน แต่ตอนมากแต่ตอนผมมาน่ะเพิ่นสีให้อยู่
อืม อ่าเพิ่นบอกตัวใด
เพิ่นสีให้สี่เก้าสองครับนี่ครับ
สี่ตัวใด นี่บ่
ครับ
สี่เก้าสอง
อ๋อ
ครับ
เอาเอิงเอาปากกาแดงเขียนในในปากกาในถุงนี่อืม นี่เอาขีดให้
<laughs>
อัน
น้อง
ที่เราพี่น้อง
เพราะน้องเพิ่นจะสนิทกับทั้งพี่นะครับเด้อแต่ว่า ทั้งบ่าวเฒ่าทั้งมาเพิ่นอาจจะบ่คุ้นเพิ่นอาจจะตื่นตื่น
โอ้เพิ่นขีดให้สี่เก้าสอง
เพิ่นครับเพิ่นสีให้ตัวนี้ครับ
เพิ่นซี่เพิ่นซี่ให้สี่เก้าสอง
สี่อ๋อ
อ่า
เพิ่นพอถามถามเพิ่นสองเทื่อเพิ่นก็สี
เพราะว่าเอ๊ะ อ่า
อืม
ก็สีตัวนี้แหละครับ
อืม
สี่เก้า
สีครับ
เอาหันหน้ามาพี่ลูกหันหน้ามาพี่เออ
สอง
หันหน้ามาพี่ลูกเพิ่นอยากอาย
เพิ่นรักอาย
เพิ่นอาย <laughs> กำลังตื่นอยู่
หาได้โชคนำเนาะแม่เนาะงวดนี้หาได้โชคนำน้องเพิ่นพี่น้องนี่ครับ อ่าน้องเปรมเด้อครับ
ยืนตั้งผู้ยืนไปตั้งผู้ตั้งไวมาตั้งที
น้องเปรม หันมาพี่ลูกหันมาพี่ลูก
รักอายเด็ก
เออเพิ่นอาย
ได้แล้ว
อาย
หนึ่งแปดห้านะครับเพิ่นให้คือหนึ่งแปดห้าสี่เก้าสองห้าหกสามเจ็ดแปดศูนย์ที่เพิ่นให้นะครับ แต่ว่า
มีตัวเปลี่ยนไหมอยู่บ่
อืม
หืม เขียนอีกบอกเอาเบิ้งดูมันนั่นเขียนเขียนเอาเบิ้งดูจะใส่ตัวเขียนมาเอาเบิ้งดู
อ่า อ่าเอามาเบิ่งดูเอามาเบิ่งดู
เบิ่งดูมันด้วย
อืม
เอาขึ้นมาเบิ้งเร็ว
เบิ่งด้วย
เออ
มีอยู่ว่าได้ที่เขียนไว้มันน่ะเอามาเอามาเบิ้งมันน่ะ
เออเอาให้แม่ถือไว้ก่อนก็ได้อืม
ขึ้นไป ขึ้นมาเบิ่งด้วยขึ้นมาเบิ่ง
อืม อืม
ขึ้นมาเบิ่ง
อืม
ไปอันอันที่ใบเขียนมันน่ะเอามาเบิ้งดู
เออ
อืม
เดี๋ยวเร็ว จำได้ยังบอกเอาไว้อยู่ใส่ใบที่เขียนนะ
นี่แหละเฮียนเพิ่นท่านผู้ชม
ฮะ
เออหาโชคดีนะครับหาได้ซอยโซลาร์เซลล์ซอยไฟเพิ่นพี่น้อง นี่ครับน้อง
ตัวตัวตัวเก้าน่ะนะเขียนให้กันเลยแต่ว่าอยากให้มันเบิ้งซื้อ
อืม อืม
ว่ามันเขียนตามมันจำได้ด้วยมันเขียน
โอ้ธรรมดาเพิ่นอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นเว้าเนี่ยบ่เพิ่นเว้าบ่
เราเงินแล้วน้ำพอน้ำแม่
น้ำพอน้ำแม่เพิ่นเว้าอยู่
แล้วมึงดูตัวไม้นะครับ
พุ่นน่ะพ่อเพิ่นก็แบกหญ้ามาพุ่น
เอาตัวไม้มาเบิ้งแล้วเร็วเออ
ท่านผู้ชม หญ้ามาคนละสอบ
อันเดี๋ยวตัวไม้กัน
เออเอาเอา
มามามาดูด้วย
ผู้น้อยๆแต่ว่าแบก
เออเอามาเบิ่ง
มากันเบิ่ง
สอบยา
เออ
ด้วย
สอบบักแงงแล้วค่ะ
แต่ว่ายามเพิ่นเขียนเพิ่นจะเขียนคนบ่อยู่เด้อพี่น้องเพิ่นยังเขียนคืองวดเมื่อกี้
โอ้ตัวนี้ตัวอันนี้ตัวเพิ่มบ่
เออ
ตัวนี้ตัว
อุ้ย
เอาใส่
นี้ตัวเพิ่มมันเป็นตัวเก้า
เอา อันนี้เพิ่นเขียนมาใหม่
อืม
เอาท่านผู้ชม
เพิ่มเพิ่มตัวนี้
เพิ่มตัวนี้เอาอึงเขียนให้แน่นี่สีน้ำเงินนี่เอา
สี่ สี่แปดหก
สี่แปดหก
เขียนต่อไปข้างๆก็ได้อึง
ครับ
อืม
อืม
อืม เพิ่นเขียนมาใหม่ได้อท่านผู้ชม นะครับ
ถ้าพูดได้มากตัวนี้ก็ได้
มาผู้ใดมักอ๋อซ้ำนี่แหละครับตัดตัวเอาแต่คือตัวแดงแท้แต่ว่ากระตก
เพิ่มเพิ่มตัวนี้นะครับ
สี่แปดหกท่านผู้ชมนี่เพิ่นเขียนให้ใหม่ นะครับอันนี้เอาหาผู้ใดแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อหาอยากซอยน้อง เนาะครับ งวดที่แล้วนี่อย่าลืม นี่งวดที่แล้ว ท่านผู้ชม
แปดสี่หก
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วกันอยู่ในนี้ แปดสี่หกงวดที่แล้วท่านผู้ชม งวดนี้เห็นไหมครับแต่ว่าตัวที่น้องสี่ น้องเขียนให้ต่องวดคือเพิ่นเขียน จะบ่มีคนนั่นดอกพี่น้อง เมื่อนี้เพิ่นก็อาจจะเพิ่นอายนะครับ แต่เพิ่นสี่เด่นคือสี่เก้าสอง
เพิ่นซีให้สองเทื่อนะถามมันสองเทื่อกับซีตัวเก้านั่นแหละ
อ่า โอ้
สี่เก้าสอง
แต่ว่านี่เพิ่นเขียนไหม
ครับ
อ่าเพิ่นเขียนไหมได้อพี่น้องบ่ได้ บ่ได้บอกให้เพิ่นเขียนเด้อครับแต่ว่าเพิ่นเขียนไว้เพิ่นเขียนไว้ อืมนี่แหละครับ น้องเปรมเนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้นำเงินมาให้น้องเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นฝากมา เนาะครับ เพิ่นก็อยากซอย
มันก็ตัดผมรอเลยมัน
อยากซอยไฟอยู่แต่ว่าเอา นะครับหาจากได้ไฟโซลาร์เซลล์มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม หาได้โชคต้องงวดนี้เพิ่นได้หลายหาง
แม่น
<laughs> ได้หลายหางเนี่ย
คืองวดคืองวดเมื่อกี้นั่น
เออ
รอบแรกให้ตัวเข้าแล้วนี่ให้ตัวนี้นี่
เออรอบแรกนี่
ให้แค่สองตัวสองเก้าเจ็ดแล้วก็แปดสี่หก
อืมให้แค่ อืม
มารอบหลังมันจะเขียนเพิ่มอีกห้าเก้าแปด
ครับ นี่ท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นเน้นขึ้นเน้นนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เองเพิ่นว่าน้องเพิ่นสี่ตัวนี้ พอ เอฟ ซี ถามอยู่ว่าเพิ่นเน้นตัวใดสี่เก้าสอง แต่ว่านี่เพิ่นเขียนมาไหมอันนี้ลายมือเพิ่น อ่ะเพิ่นเขียนมาให้ชุดสี่ชุดแรกคือหนึ่งแปดห้าสี่เก้าสองห้าหกสามเจ็ดแปดศูนย์สองตัวตัดเอาครับ
คันมักตัวใด
อ่ามักตัวใด
คันมามักก็ซื้อ
อืม
ซื้อสามตัวแล้วก็โต๊ดเอา
เนาะ อ่าเอาท่านผู้ชม
หนักโต๊ดเอา
<laughs> มาสี่ให้ในเร็ว สี่ให้พ่อในลูกมาพี่อืมหาเพิ่นได้โชคนำ
มาเร็ว
เพิ่นจะส่งเงิน
เสียใจจะบอกตัวใดสีตัวตัว
อ่า มาสี่
มาสีกันนะฮะ
มากนั่น
เออหาเพิ่นส่งเงินไม่ หาเพิ่นได้โชคนำอืม
มาสีแม่
บ่
<laughs> เพิ่นเพิ่นตื่นเพิ่นบ่เคยเห็นพี่น้อง นะครับเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นบ่คุ้นหน้า
เพิ่นบ่ว่าจังใดบ่คะแม่ เพิ่นบ่ว่าจังใดบ่
เออ
ว่าจังไงล่ะ
โอ
อ้ืม
แต่ว่ายามเพิ่นเขียนนี่เพิ่นจะเขียนเองเพิ่นเล่นบ่
อืม
เพิ่นจะเขียนเองเลยแต่ผู้ชมอยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นก็เว้าอยู่แหละพี่น้อง
อืม
อันนี้คนทางอื่นมาเนาะเพิ่นก็ตื่นจากไผมาเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็เออมีแต่เบิ่งหน้าไผว่ามาแล้วเพิ่นก็จะว่าเออ
เพิ่นก็มีแต่เบิ่งหน้าซื่อๆ เรื่องหน้าแล้วก็ลบหน้า
เออ แต่ว่าไอ้น้องอยู่ผู้เดียวน้องก็จะเขียนพี่น้อง นะครับก็จะเขียนตามภาษาเพิ่นเขียน นะครับบ่แน่หาได้โชคนำเพิ่น เพราะว่า อ่างวดแรกก็ถามน้ำเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่ามันมางวดเพิ่นว่าตั้งแต่งวดแปดหนึ่งสองแปดสองหนึ่งเพิ่นเขียนให้ถูก อืม
ครับอันงวดน่ะซื้อทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แค่เลขสองตัวนึงตัวนั้น
เนาะ เออ
แต่ว่าผมมีผู้ใดสนใจเนาะเนี่ยถามแม่เราหน่อยก็ได้เนาะ
บัตร ไอ้ที่ตองงวดเข้าลงงวดนั้นบ่บ่เข้าดีเนาะมาเข้างวดสี่หกเมื่อกี้เนาะ
บอกเขาครับ ครับ
อืม
แต่ว่าก้อนนั้นมันก็เข้าอยู่เด้ แต่ว่าบ่มีผู้ใดสนใจอะนะ
อืม อืม
อืมค่ะ
ก็ก็ก็บ่ได้เข้าเท่าแปดสองหนึ่งกับสี่ของเราเข้าก้อนนั้นก็เข้า
ครับผม อืม อืม
แต่ว่าทางบ่มีผู้ใดสนใจ
อืมเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับเนาะมาย้ำให้แล้วเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นถามอันนี้งวดที่แล้วเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ทาน้องตัวที่น้องเพิ่นเน้นคือ สี่เก้าสองอันนี้เพิ่นเขียนให้ใหม่คือสี่แปดหกหาหางพี่น้องสองตัวกับแปดห้าเก้าสองหกสามแปดศูนย์แปดหก นะครับตัดเอาหรือผู้ใดอยากได้แคนๆก็สี่เก้าสองกันว่าหลายตัว <laughs> เอาพอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายนะครับน้องเพิ่งอาจจะตื่นแน่นะครับผมสวัสดีครับ